เมื่อวานอ่ะขับแบบว่าถนนโล่งๆรถไม่เยอะแต่วันนี้เราเข้ามาขับในเมืองกันเลย
ก็ออกเป็นวันที่ออกนอกสถานที่เราก็มาเดินเราก็มาที่คาเฟ่
ปลายจมูกในช่องห่างจากพื้นมองตรงมาทางนิ้วโป้งนะอ่าโอเคอ่ะโอเค
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันนี้เป็นวันที่ตื่นเช้ามากๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะไปเรียนขับรถกันครั้งแรกในชีวิตนะคะตื่นเต้นมากเลยอ่ะเออเดี๋ยวเราตอนนี้ค่ะเราเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็นัดเรียนไว้ช่วงประมาณแปดโมงอันนี้เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะเราตื่นกันตั้งแต่หกโมงอ่ะเราก็มาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปหัดขับรถครั้งแรกอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะตื่นเต้นมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงเรียนที่เราเลือกวันนี้เป็นโรงเรียนสอนขับรถอะไรนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย
ก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนแล้วก็ใบรับรองแพทย์นะคะที่เราไปทำมาเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปสมัครกันนะคะว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนะคะก็จะแบ่งเรียนปฏิบัติเป็น
ค่ะ
สิบ ชั่วโมง แล้วก็อบรม ห้า ชั่วโมง วันเรียนนะคะ เราสามารถเลือกวันเวลาที่เราสะดวกได้เลย ก็จะแบ่งเรียน สองถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันนะคะ อันนี้เลือกวันที่เราสะดวก
ค่ะ
แล้วก็จะมีอบรมอีกหนึ่งวัน แล้วก็สอบอีกหนึ่งวัน
อืม
ใช่ อบรมของเราเนี่ยมันจะมีเป็นรอบนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์อ่ะ
โอเค
ก็คือรอบต่อไปของเราจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ
อ๋อยี่สิบหก
อ่าใช่ถ้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็จะเป็นรอบต่อไปก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็จะเป็นตุลาเลยอาจจะเป็นเดือนหน้าใช่
ได้ค่ะ อันนี้เราได้ตารางเรียนมาแล้ว
บอกไปอันนี้จะเป็นแบบน้ำเราก็สามารถที่จะหมุนดูได้เนาะทีนี้มันก็จะมีถ้าเป็นแบบน้ำเนี่ยมันจะมีช่องแบบนี้ให้เราทั้งหมดหกช่องหกรูเลยอ่าเวลาเวลาที่เราต้องการดูเราก็คือเปิด
เขาก็สอน
ใช่อันนี้
บำรุงรักษาใช่ไหม
ดูได้ทุกทุกช่อง
ใช
เราก็เติมทุกช่องเลยเพราะว่าตรงนี้มันจะแบ่งล็อกใครล็อกมันมันไม่ใช่ว่าจากตรงนี้เปิดไม่ใช่ว่ารูไหนก็ได้แล้วมันก็จะไหลไปหากัน
่
น้ำอะไรที่เราใช้เติมในแบตเตอรี่อ่ะน้ำที่เราใช้เติมในแบตเตอรี่ก็คือน้ำกลั่น น้ำกลั่นนะมีออกในข้อสอบอ่ะ แต่ทีนี้น้ำที่อยู่ด้านในเป็นน้ำกรดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเติม น้ำกลั่นเราทำเองได้แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงระวังอย่าให้น้ำที่อยู่ด้านในกระเด็นขึ้นมาใส่ผิวเรามันก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายอย่างเงี้ย
พร้อมจะเรียนแล้ววันจันทร์นี้
อืม
นี่ตื่นเต้นน่าจะเรียนวันจันทร์แล้วอะ
ที่ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่โรงเรียนสอนขับรถขุมทรัพย์ราชบุรีค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เราจะไปเรียนนะคะเพราะว่าเรานัดเขาไว้ว่าวันจันทร์นี้จันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเราจะไปเรียนขับรถกันเป็นวันแรกนะคะเดี๋ยววันแรกพี่หมีจะไปส่งก่อนนะคะ
ส่งนักเรียน
ไปส่งนักเรียนไปเรียนขับรถนะคะตื่นเต้นมากเลยอะไม่รู้
โรงเรียนที่ โรงเรียนสอนขับรถขุมทรัพย์
ใช่ค่ะโรงเรียนสอนขับรถขุมทรัพย์นะคะ
ถึงแล้วนะคะ โรงเรียนที่เราจะมาเรียนวันนี้นะคะ
นักเรียนเรียนได้แล้ว
วันนี้ต้องไปเรียนนะคะ ขี้เกียจก็ขี้เกียจนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน บ๊ายบาย ค่ะ แล้วปกติแล้วส่วนมากคนจะเรียนกันแบบทั้งสองแบบทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็ธรรมดาเลยไหมคะ
ก็ดูที่ความจำเป็นของแต่ละคนอย่างถ้าที่บ้านหรือเราจะซื้อซื้อรถที่เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมเราไม่มีเกียร์กระปุกเลยก็เขาก็จะลงเรียนแค่ออโต้อย่างเดียว
อ
แต่ถ้าที่บ้านืมีทั้งออโต้กับกระปุกเขาก็จะลงเรียนกระปุกเพราะว่า
ม
เพราะยังไงถ้าขับกระปุกได้เนี่ยออโต้มันก็จะง่ายอยู่แล้วอ่าแต่ถ้าที่บ้านมีแต่กระปุก
อืม ค่ะ
ขับออโต้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าออโต้มันง่ายเกินต้องยังไงก็ต้องเกียร์กระปุกอยู่แล้วนะคะเพราะว่ากระปุกมันค่อนข้างจะต้องแบบมี
อ่า อืม
action เยอะต้องทำนู่นทำนี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะแล้วก็ต้องใช้เวลากับเกียร์กระปุกนานนิดนึงเพราะว่าถ้าคนไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยต้องแบบเน้นนิดนึงนะคะเพราะว่าบางคนไม่เคยขับรถเลยไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบอยู่กับตรงนี้นานนิดนึงแต่ถ้าคนขับรถเกียร์ออโต้แป๊บเดียวก็เป็น
อืม อ่า อ๋อ ค่ะ โอ
เออเพราะออโต้มันง่ายกว่า
้ โอเค
อ่าก็จะประมาณนี้นั่นเอง
อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช
เรื่องของการขับ
่ อืมไปนะคะในเวลาที่เราขับขึ้นมาบนรถเนี่ยอย่าง
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราอ่ะกำลังจะเริ่มฝึกขับจริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการวิธีการดูแลรักษานะคะ แล้วก็การเอ่อ ดูแลเครื่องยนต์ แล้วก็การเติมลมยางยังไง แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายของเหลวยังไงนะคะ ก็จะรู้ประมาณคร่าวๆ ตอนนี้กำลังจะ เริ่มขับอะค่ะ
เวลาขับรถทุกครั้งเราก็ต้องคาดเข็มขัดด้วยอ่าให้เป็นความเคยชินของเรา
คาดเข็มขัด
อ่า นี้ เราก็จะตั้งรถก่อน
อืมก็จะเริ่มตั้งรถ
นะคะแล้วก็ เรียนเกี่ยวกับการอ่าใช้ ใช้อุปกรณ์ด้านในรถห้องโดยสารนั่นเองนะคะเพราะว่าเวลาเราขับรถเราต้องปรับเบาะปรับกระจกนะคะให้เรียบร้อยถ้าเกิดืว่าเราไม่ได้ใช้รถคนเดียวนะคะเราใช้รถกับที่บ้านด้วยเนี่ยเราต้องความสูงของเราไม่เท่ากันอ่าเราต้องปรับด้วยทุกครั้งนะคะทีนี้เวลาเราเริ่มปรับเนี่ยเราควรจะปรับเบาะตรงนี้ก่อนนะคะเราค่อยมาปรับตรงนี้
อ ม ค่ะ อ่า
เราค่อยมาปรับกระจกนะคะทีนี้การที่เราจะวัดเนี่ยอ่าเราก็จะวัดดูว่าเวลาที่เราอ่าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเนี่ยอ่าเราเหยียบได้หรือเปล่านะคะเราจะเริ่มที่เท้าซ้ายก่อนเลยนะคะถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยเราแค่เอาเท้าตั้งอยู่ที่เบรกอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นอ่ารถที่มีเป็นเกียร์คลัตช์เนี่ยอ่ะเราจะใช้รถเกียร์กระปุกเนี่ยจะต้องให้เท้าซ้ายนะคะเหยียบคลัตช์ได้นะคะก็คือต้องเหยียบให้สุดนะคะถ้าเหยียบไม่สุดนะคะเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์นะคะจะใส่ไม่ได้อ่ะอย่างพี่ใส่เกียร์อย่างเงี้ยมันจะติดนะคะ
อ่า ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเหยียบคลัตช์ลงไปเนี่ยเราใส่เกียร์ได้ง่ายขึ้น
อื
อ่านะคะ
ม
อ่ะพอเราเหยียบคลัตช์โอเคเราปรับตรงนี้คลัตช์เราเหยียบได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดว่าเราคลัตช์เราปรับเบาะ ไกลอ่ะเหยียบคลัตช์เราเหยียบไม่สุดอ่ะส้นเท้าเราลอยนะคะมันก็จะเมื่อย
ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการเรียนขับรถวันที่สองนะคะ แต่วันนี้คนพี่หมีอ่ะ ไม่มีเวลาไปส่งเราก็เลยให้คุณครูที่เขาสอนขับรถนะคะ มารับเราวันนี้ เขาเมื่อกี้เขาโทรมาแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวกำลังจะมา เดี๋ยวเราก็ไปรอกันที่หน้าบ้านเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวน่าจะมาถึงในเร็วๆนี้ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ มาแล้วนะคะนี่ โอเค
วันนี้เราก็จะไปเรียนเกี่ยวกับการจอดรถเนาะเป็นท่าสอบด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะพาออกข้างนอกด้วย
โอเคค่ะ โอ้วันนี้ไปเรียนไปเรียนข้างนอกเลยขับรถข้างนอก
ใช่แล้วใช่
โอ้ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวอันนี้นะคะจะเป็นการขับ
<laughs>
รถบนถนนจริงนะคะ อันนี้ก็ต้องเริ่มใส่เกียร์ก่อน
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแล้วก็ปิดไฟฉุกเฉิน
ปิดไฟฉุกเฉินเมื่อกี้เราขับมาได้สักนิดนึงแล้วเราก็
อืม อืม
จะนี่นะคะ นี่ใส่เกียร์หนึ่ง
อืม ใช่เปิดไฟเลี้ยวขวา
ไปเลี้ยวขวารอดูรถก่อน
อ่า อืม
แล้วก็ค่อยๆ ตื่นเต้นมากเลย โอเค อันนี้ขับบนถนนจริงนะคะ อันนี้ต้องตรงไปไหมคะหรือเลี้ยว
อย่าไปทางโค้งทางขวาเลยค่ะ
อันนี้ก็ใส่
เป็นเกียร์ได้เลย
เกียร์สอง
อ่า
ตื่นเต้นมาก
แล้วก็โค้งไปตามทางได้เลย นี่มันหายไปไหน
นะมันเดี๋ยวมันมันมันจะดับเองค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันยังทำงานอยู่ อันนี้ก็คือใส่เกียร์สาม
อืม
อืม
ใส่เกียร์ผิด
โอเคผิด
<laughs> ไม่เป็นไรอ่าไต่ไปได้ไม่เป็นไร
วันนี้ก็เป็นการเรียนวันที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเมื่อวานนะเรามาเลทนิดนึง แต่วันนี้เรามาเที่ยงสี่สิบเจ็ดนาที แล้วก็สแกนนิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มันจะเป็นการขับรถท่าต่างๆ เช่นการจอดรถการอะไรแบบนี้นะคะ เมื่อเพราะว่าเมื่อวานนะเราออกไปขับนอกสถานที่กันมาแล้ว วันนี้เป็นการสอบสอบว่าเราจะต้องขับรถยังไงตามที่เขากำหนดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ เราทำอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อวานอ่ะขับแบบว่าถนนโล่งๆรถไม่เยอะ แต่วันนี้เราเข้ามาขับในเมืองกันเลย ก็จะเห็นรถเยอะนิดนึง เมื่อวานว่ามันแบบมันตื่นตื่นเต้นกว่านี้นะ
เลี้ยวขวาเออไปเลยไปเลยไปเลย อ่าไปเลยไปเลย อ่า เลี้ยวขวาไปหน่อยอย่าไปใกล้เขาไอ้กลับมา
นี่มันผิดที่เร เราพีทีเขา
เดี๋ยวพี่นี่ค่ะ
เมื่อวานมันมันถนนโล่งๆอะเนาะมันก็เลยเหมือนดูขับง่าย
ใช่
ตรงๆอย่างเดียวเลยวันนี้ก็จะอยู่ในเมือง เมื่อวานเราขับเกียร์ธรรมดานะคะ แต่วันนี้เราเป็นขับเกียร์ออโต้ ง่ายกว่าเมื่อวานเยอะเลย อันนี้นะคะเราก็ออกเป็นวันที่ออกนอกสถานที่เราก็มาเดิน เราก็มาที่คาเฟ่ จากค่ะวันนี้เราขับจากราชบุรีมาที่จังหวัดอะไรนะสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามใช่อยู่อัมพวาใช่
ไกลอยู่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้มานั่งนั่งเล่นในคาเฟ่กัน อันนี้นะคะเราก็ มาที่ ร้านนะคิดถึงนะคะ เราก็จะเป็นแบบนี้อยู่ใน โรงแรมราชาบุรีหรืออะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวขอหาข้อมูลอีกทีเดี๋ยวจะขึ้นข้อมูลไปข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นศิวลึงนะคะ แล้วก็ให้เราสามารถกราบไหว้ขอพรได้นะคะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ มาเรียนขับรถที่เดียว พี่เขาพาไปได้หลายที่เลย เนาะ เราไปนั่งคาเฟ่กันดีกว่าค่ะ โอ้อร่อย วันนี้นะคะเป็นวัน เราในวันที่สี่ในการเรียนขับรถนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เรียนขับรถแล้ว แต่วันนี้จะเป็นการอบรมนะคะ อบรม เขาเรียกว่าอบรมอะไรพี่หมี
บ่มนิสัย
ที่อะไรใดสิคะ
อบรม
อบรมใบขับขี่ใช่ไหมคะอ่า
เกี่ยวกับ สัญลักษณ์ทั้งหมด
ใช่ วันนี้เป็นวันที่อบรมนะคะ เราไม่แน่ใจว่าในห้องเขาให้เราถ่ายหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าให้ถ่ายเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ส่วน อีกวันหนึ่งก็คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นวันเนี่ยแหละ สอบขับรถใช่ไหม เป็นวันสอบขับรถนะคะ แล้วก็เป็นวันสอบทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเลยทั้งสองอย่างนะคะ พรุ่งนี้ เดี๋ยวเราไปนั่งเรียนกัน แล้วนั่งไปนั่งอบรมกันดีกว่าค่ะ